เผ็ดจัดผมยางเดาไปเลยครับผม อันนี้หกสิบบาทเริ่มมาแรกนะครับผมตอนนี้ขับมาจากบ้านแล้ว เอาเรื่องไม่ใช่ไหม โอเครับแทบครับผม ครับตอนไงตอนน้อยเนี่ยครับ ได้น้อยเนาะ ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาดนัดท่าดินแดงครับพี่น้อง ไม่ใส่เลือดวะสัน เผ็ดจัดผมจัดวะสันนะครับพี่น้อง พร้อมทั้งคู่ จัดผมจัดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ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 ปุ๊บ อันนี้ดีไหลนองทองไหลมา
เจ็ดห้าครับ
ครับเลือดไม่ใส่นะครับเลือดไม่ใส่
เจ็ดสิบห้าบาทเป็นรสอ่อนกลาง
เลือดไม่ใส่ นี่นะครับผมใส่แล้วครับน้ำปลานะตอนนี้ หนึ่งซองหนึ่งซองว่าใส่
ชิมไหมพี่
นี่มันได้ได้มาใส่เลือด ของง่ายเอาขมเพื่อเอาสมคิวต่อไป เอาสม เผ็ดจัดส้มจัดมั้ เผ็ดกลางคมส้มกลางโอ้ยหลงซอยมาเลย บ่ได้ปลาไข่เล่าแต่ตอนขีดแขนพี่น้องเลย โอ้ยน้อง ครับหลงซอยพี่น้อง ครับชิมได้นะครับขอบคุณมากนะครับผมสำหรับต้มนะครับผมครับผมอันนี้ชิมไม่ได้ บอชิมใส่ถุงเลยด่วน อ่าตักใส่ถุงเป็นบ่เนาะบ้านนี้ อ้าว อย่าไปใช้ตัวนี้ตัวนี้ใส่ลาบไม่ได้เพราะมันมีน้ำถ้าน้ำมันโดนมันจะคาวเนอะ ครับผมแต่ว่าตอนเสียได้อ่ารับจากลูกค้ารับต้มจากลูกค้าด้วย อ่ารับมา รับมาวางไว้ทางนี้ อ่าพัดเป็นว่ามาถุงด่วนเลยแล้วก็ล่างถ้าล่างช่วยยื่นให้ย่างเจอเลยครับกลับมาถุงแล้วก็จะเอาดูแลเจ๊ค้าแทนลูกค้า อันนี้หกสิบบาท
เอาส้มผมส้มเปรี้ยวครับ
ครับอันนี้ก็จะเป็น ครับผมไล่คิดยาวไปเลยนะครับ
ผมกลางน้ำข้นเนาะ
อันนี้เผ็ดกลางเปรี้ยวกลางใส่เลือดได้เนาะ
ยัง
เออนั่นแหละ อ่าพยายามเบิ่งกระชังเบิ่งบนใจอันไหนอันไหนให้มันกิน ให้มันกินไว้เด้อ
แป๊บนึงนะครับ
ให้มันกินไว้ฝึกเด็กใหม่ไปด้วยแล้วครับผม ฝึกเด็กใหม่ไปน้ำครับ เผ็ดกลาง หน่อยๆเข้มๆหน่อยเนาะเผ็ดกลาง เปรี้ยวกลางว่าสั่นหนึ่งสองสามของเพิ่นแล้วแล้วยื่นเลยครับเอาด้วยแม่น
นี่ของเพิ่นแล้วไป ต้มบ่ ต้ม
ต้มบะหมี่ ลาบหกสิบบาทขอบคุณหลายครับ เป็นบ่ใส่เลือดอันนี้ใส่เลือด เลือดนี่ไปย่างใหม่เขย่าอยู่เรื่อย เดี๋ยวนะให้เขย่าอยู่เรื่อยเด้อกินปลาดีๆครับนี่เป็นเปรี้ยวกลางใส่เลือดมีเบิ้งบ่ข้นแบบนี้ นี่แล้วก็ค่อยใส่น้ำปลา เห็นบ่เนี่ย ใส่น้ำปลาแบบนี้ครับทราบครับ แล้วก็ หกสิบบาทนี่ใส่หอมนี่ช้อนหนึ่ง อ่าแล้วก็ข้าวคั่วสองขันเพิ่นใส่อันเดียวใส่อันเดียว ขอข้าวคั่วหลายก็เพิ่ม ถ้าใช้สองก็ต้องเค็มก็ได้ ลดลงมานี่นี่เบื้องต้นเข้ากันสองรอบ ให้ลูกค้าชิมได้เลือดได้คนเกี่ยวเลือดร้ายเลือดน้อย ก้อยมะนาวจะใส่เพีย ยกเว้นลูกค้าจะสั่ง ก้อยขมไม่ใส่เพียทุกครั้งอ่ะ ชิมได้ครับผมรีบตักเลยใส่ถุง
พี่บัวมาเลยค่ะ
ครับต่อไปเป็นก้อยขมอันนั้นเป็นต้มสวัสดีครับผม มามามาเดี๋ยวก็ก้อยขม แล้วก็ต้มแป๊บหนึ่งนะครับเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวมันยาวไป ฝากคุณหนุนด้วยครับมาแล้วครับกลับมาแล้วสูตรคือเก่าเด้อ